สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมารีวิวงานติดตั้งปั๊มน้ำและแทงน้ำนะครับ เราเดินท่อแบบ 4 ระบบนะครับ ตอนนี้เราเขียนวิธีการใช้งานให้ลูกค้านะครับ เป็นตารางนะครับ ถ้าเราจะใช้งานปกตินะครับ ใช้ปั๊มน้ำดูดจากแท้งเข้าบ้านนะครับ ให้เปิด 1 2 แล้วก็ปิด 3 4 นะครับ ถ้าเราจะดูดตรงนะครับ จากมิเตอร์ประปาเข้ามาเก็บน้ำในถังนะครับ ก็ให้เปิด 3 4 ปิด 1 2 นะครับ ตอนนี้เป็นการใช้งานแบบดูดตรงนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งต่อน้ำเสร็จนะครับ น้ำในแท้งยังไม่มีนะครับ เราก็จะเปิดหมายเลข 3 ไว้นะครับ ปิด 1 2 เปิด 4 นะครับ ปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากมิเตอร์เข้ามาเก็บในถังนะครับ ถ้าน้ำในถังเต็มแล้วนะครับ เราจะให้ลูกค้าสลับนะครับ โดยการเปิด 1 2 นะครับ แล้วก็ปิด 3 แล้วก็และปิด 4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำจากถังเข้าบ้านนะครับ น้ำประปาก็จะไหลเข้าแท้งเองตามธรรมชาตินะครับ สนใจงานติดตั้งกับช่างบอสนะครับ 0874944046 นะครับ เมื่อไม่มีการใช้งานนะครับ ปั๊มน้ำก็จะหยุดเป็นปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ปั๊มเข้าถัง แล้วก็ในบ้านไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะสลับให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะใช้ปั๊มดูดจากมิเตอร์เข้ามาเก็บในถังนะครับ เปิด 3 4 ปิด 1 2 นะครับ สวัสดีครับ